สวัสดีค่ะแคทมี่ channel ค่ะอุ้ย
หาซ่องกูเลยสักหน่อยแป๊บนึง
เพื่อนจะสีไทยแล้วขอลงค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านพักขอนกะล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 ะค่ะมารถคันเดียวพี่น้องค่ะรถกับบอสนี่แหละนะคะรถคันนี้มานอนขอนแก่นรถสุดไปสัตหีบไปนอนถ่าเลนทะเลอยู่รถหางเคียงกลับบ้านบ่รถนักร้องไปกรุงเทพรถอาจารย์นักดนตรีเมียบ้านไผบ้านมั่นนะคะเออตอนนี้เราก็จะ กินข้าวนะคะเพราะว่าเฮาตีรถกลับมานอนอยู่ขอนแก่นละมื้อเฮาสิไปกรุงเทพต่อเพราะว่าคุณแม่แพ้วกับคุณพ่อบิ๊กมีงานวันที่ยี่สิบหกนะคะอยู่ร้านอีสานลำซิ่งนะจ๊ะเริ่มกี่โมงแม่
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มนะคะเริ่มห้าทุ่มนะจ๊ะ
ว่ามันใจ มันจะแจ้งอีกเพราะมันเหลือเร็ว
เออเออเออ ร้านอีสานลำซิ่งหมองขอยกูไปเมาหรอมึงเว้ย
อืมอืม
หมองกุนตกห่านน่ะนะ
อืม
อืมอันนี้อันนี้ประมาณสิบแปดบอกแล้วพี่น้องมันเป็น
ตัวเล็กล้างช้อน
เรื่องปกตินะคะ
ช้อนเบอร์หรือบอก
เออ ตอนนี้เรากำลังกินข้าวนะคะแม่ปอหุงข้าวอุ้ย ตาไก่ไผ่ละแม่เอาออกอีกแน่แม่เอ้ย
เอา สันดา
เดี๋ยวเครื่องนึงกับพ่อมันจะอ้วน แม่สีเลื่อนนะคะ
มีตัวช่วยทาชาร์มิ่งคือตัวอะไรล่ะ
แม่ออกคำแม่ออกคำบ้านพี่น้อง
เอาซ่อนเกาเด้อหนึ่ง
อ่า อันนี้โฆษณาไหมนี่แสนห้านะคะ
มาโน
แม็กกี้ของแม่ชม <laughs> แม่ชมกวาดเอาไปแล้วค่ะสิบสองล้าน
กินบ่ละแม่
แล้วก็ปลาสลิดจิตใจหน้านะคะ กินกับปลาสลิดพี่น้องค่ะเพราะว่าพักกันกินมาใหม่แล้วบอยู่ท้องไม่เนี่ยปอก็เลยไปหุงเขา
บอเดอร์ฉันหงกินฉัน
เดี๋ยวถ้าหุงกินฉันแต่ว่าอันนี้ส่งกับตู้ข่อย
อันผมหมู่บ้านเพิ่นสิเอาอีก ไม่ได้จ้างอีกอยู่ ไล่สดหมู่บ้านน่ะ
โอ้
อ๋อเห็ดผมมัน
บี พี คีราติน
มีบอกกูจะไปสาผมให้กูจ่ายได้เด้อจากกัน
ไม่อยู่ บ้านเดี๋ยวมานำเด้อ
คุณไม่กินหรอหอยนางรมมันจะ
สร้างกูดิสาผม
หอม
รถอยู่ห้างหอม
มันหอม
ก็กินข้าวกันนะคะ แม่แพรวกินอะไรวะ
กินโจ๊กจ้า
โจ๊กยะอะไรอ่ะโจ๊กไก่เหรอ
คนบำรุงตัวส่วนนี้เพิ่นหนัก
โจ๊กไก่
เป็นอิสลามเหรอกินโจ๊กไก่
บอไม่ใช่ บอบอบอแมนเรียกว่าสิกินมาม่าก็เลยมาคิดแล้วว่ามาม่ามันไม่มีประโยชน์
อ๋อกินโจ๊กมันมันบอกด้วยว่ามีประโยชน์เนาะ
อืมก็เลยกิน มันก็มีประโยชน์กว่า
อืมมันมีประโยชน์กว่า
แต่มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่หรอกเพราะว่า มันก็บ่ได้มีสารอาหารหยังหลายว่าง่ายๆคือแต่ว่ากินให้มันอยู่ท้องอุ่นท้องบ่ว่าเวลาเราสินอนเราสิหลับสบาย
แต่มันเกิด อืม
ถ้าเรานอนท้องร้องแล้วเราหิวโอ้กูหิว
แมนมันก็สิบ่สบาย
โอ้ยกูหิวเด้กูก็สิบ่หลับจังซี้นะ
เออเฮากับมีพราวชาร์มิ่งทำไมไม่กินข้าวกับเพื่อนเนี่ย
นั่นเด้ ฉันต้องมีข้าวเหนียวแม่เธอ
โอ
ปลาสลิด้แม่หนู
ย โอ้ยเขากับบีกินกับข้าวเจ้าคือจังป้อนเล็กน้อยนั่นน่ะเดี๋ยวมึงก็เด็ดป้อนลูกนี่จังสิบีปลาสลิดใส่ข้าวเจ้าแล้วก็ให้น้องตักกิน อืมแต่แพ้วผ้าต้องกินนั่นข้าวเหนียวพี่น้อง
อืม ข้าวเหนียวจำเจียว
คือคือข่อยไรแม่เอามือกิน
ข่อยนี่เป็นคนมักกินข้าวเหนียวข่อยเป็นคนมักกินข้าวเหนียวเด้แต่ว่าข่อยก็ ก็บ่อ้วนเพราะว่าข่อยมีดีท็อกบ่ได้อวดสินค้าเจ้าของบ่ให้ฟังดีจริงค่ะ
อืม ดีท็อกพาวแชมมิ่ง ดีจริงค่ะ
อืม
ยีดีท็อกสู้ยี่ห้อบนโลกใบนี้กับ
บ่ให้สร้างบ่เอ้ยบ่ให้สร้างบ่ให้ฟังซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็สร้าง
บ่ซื้อก็แล้วใครอยากอ้วนก็ไม่ต้องซื้อใครอยากผอมก็ซื้อค่ะแม่นบ่จบบ่
การกินให้พร้อมนี่มันก็มีวิธีของมันพี่น้อง
แมน
แต่แต่ถ้าบางคนแบบว่ากินบ่บรรยาบรรยังขึ้นโนซีจังซี่ กินเป็นโรงงานก็บ่จ่อย
ก็อีเผิง
เออ
ล่าสุดกัดนะคะ กินก็ต้องเนี่ยพี่น้องเพราะว่ามันสิพุ่งยกตัวยามมื้อเช้ามันสิสำบายท้องสิบ่หงุดหงิดนะคะสังเกตเบิ่งบ่ว่ายามมื้อเช้ามาคันบ่ถ่ายบ่หยังนี่
แล้วก็จะไม่ตดเหม็นใส่เพื่อน
อืมจะวีนโลดเด้ออืมแล้วก็กิน กินดีท็อกทายยามมื้อเช้าแล้วบัดกินตื่นขึ้นมากินนั่นกาแฟผู้ใหญ่บ้านอีกวันบ่กินข้าวกินน้ำบัดนี้เออ
แล้วว่ากระทายดีเด้
จ่อย เงียบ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 
กาแฟอันนาฬิกากระทายดีดีเด้
ข่อยกินนั่นมาม่ามาซองหนึ่งเลยได้กับกินนั่นน้ำอัดลมนี่จะเบิ่งแน่นี่ขนาดนั่งได้นี่เอาข่อยจ่อยก็สิตายแล้วเดี๋ยวนี้เบิ่งกระดูกโผล่เลยนะคะกินจ่อยแล้วก็ให้แม่ยายปอยุ่มสูตรให้นะคะกับแพรวพราว เหลียตลอดหลอดลงหลอดลงหลอดลง ก็
ว่ามันกลอมบ่เฮ้ยมันเถ่า
เออ
เบิ้งนะคะอ่าบ้านพักจะมาดูไปเดี๋ยวจะเบิ้งดำมา
กล่อมลง เดี๋ยวเราจะมาดูด้ามมีดนะคะ ไหนคะ
มีดของบริษัทพาวชามิงนะคะ
ไหนคะ
กายดีของจะรวย
มีดทำขั้วแล้วก็มีมีใบเดียวพร้อมได้สูในเฮียนนี่
นี่มาดอกตาป่าทำกับบ่ขาดว่าจะ
เอา
ที่ตาว่าป่าดอกม่วง
ปาดค่อยกับว่าเห็นเลียด
ปาดแตกก็บ่ขาด
ดูมีด้ามมีดนะ
ปาดแตกก็บ่ขาดพี่น้อง
เลิศ
ปาดเลยเลยค่ะปาดข้อเบิ้ง
เลิศ ข้อไก่หมูยัง
ข้อหนูนะแม่
อันนี้คอช้างค่ะไม่ใช่คอหนู ได้อยู่ ไปหลังกัน
กินไหมตอกโบกีนั่นกินไปแล้วบ่
เนี่ย
ตอกตอก
อะไรต้องบุญบัว
ขอบคุณมะม่วง ขอบคุณมะม่วงนะคะ
ผมว่าทายช่องโส
จากทีมงานเมตตาธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะขอบคุณน้องนิกกี้ขอบคุณน้องอันเอียงก็คือ น้องหลิงอี้จงชื่อ เฟซบุ๊ก นะคะ
น้องอั๋นก็มีนะ
น้องบอล <laughs> ขอบคุณด้วยนะคะ
น้องบอกกินบ่แม่
ตัวเช่นอะไรกินอ่ะ
เออ
ค่อยละค่อย
เอาแกะแกะออกเออ
นั่นนั่นนั่น
แยกแยกเขาแยกเขาออก
บีปะเฮียเคียเขาคือข่อยเห็นเลยเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่มันบ่กินข้าวหลายคือข่อยน่ะนะ
มึงขายน้ำยันฮี่ติ
บ่ มันเป็นอีบอได้อยากกิน
เอาตัวพี่อดีตใช่ไหม
อ๋อ
สอง
คนสมัยก่อนไม่เท่านั้น
มันย้อนแสงนะทนเบิ่งเอา
ขอสอนหน่อย
เอาตอนตัวไหน
เอาอันอันบวงบวงบวง
งามดีเด้
บวงบาทพญานาค
อย่าให้เอามาอันสอนหางง่ายๆขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยพี่น้องที่ซื้ออันปลาสลิดมา
ว่า
เอฟ ดีอย่าง
เอฟซี นุดนี่แหละเป็นชื่อ
เอฟซี นนท์เหรอ
โอ้ตี
นู่นไป
นุชไปซื้อ
ตัว
ซื้อ
บ่
เอฟซี
ไปย่างกันตลาด
ฮะ
เอฟซีให้คนตัวคน
อ๋อ F เอ่อ
น้ำยาว
F แหนมเนือง เอฟ ซี เอาแหนมเนืองมาฝาก
ก็บอกม่วงพอเซียวเก่า
เอาเอา
นั่น พาเที่ยวควาย
ขอโรงพยาบาลเด้อ
นี่
ว้า
ไปแล้วแหละมันยังเข้ม
มันหลายแต่เมื่อก่อนเลย
อุ้ยก็สิได้ฟอกไป
มึงตัวน้ำปลาที่บรถมึง
มา
เออมันยังถึง
โอ้เอาให้เขาบ่
ปลาสลิดบางบ่อบางบ่อ
ผมก็ได้ผัวอีกเนาะจะเป็นหุงของงาม
กลับไปกูเลยว่าเมียๆกูเลยเห็นผูกแขนอยู่เนา
คุณนะ
คนใดบ่ต้องถามว่าคนใด
ะอีเฒ่า
เออคนล่าสุดนั่นล่ะ
นี่ ล่าสุด
เจ้าอย่าบ่เล่าลูกเราเต่าเนาะยาย
เอา
แล้วโดนหน่อยเด้อแล้วลง
อ๋อ ลูกเต่าบ่เนาะ
อืม
อิหยัง
อีนี่ก็บ่จักหยัง
บอกเรื่องหยังเนี่ย
รูปจะผูกแขนกับผัวแม่
โอ้
ว่าเรื่องเรื่อง
ตั้งแต่ขึ้นบ้านใหม่นู่นละอืม
เออ คนนึกว่าจะกลับไปแต่งงาน
ลง
บัวมันเอาผัวตะโดนแล้ว
มีเสือมันใส่นี่
อืม
ตะกร้า
ผัวเพิ่นแฮงอัน
อาบน้ำเลยวะ
อำเภอพรรณนาดีๆตัวเมียบ่อยู่
อืมเหงาหลาย
ก็เหงาอยู่ดีเนาะ
อืม
ใจเย็น
คนเขาอยู่นำกันตลอด
คนอยู่ร่วมกันอืม
แม่มาหันมาจัดหนักว่าซั่นบ่เอองงเด้อ
อืมเดี๋ยวนอนนอนนะ
เว้าโลดบ่งามเฒ่าเว้าโลดตอนแซ่บอีเฒ่านี่นะงาม
อื ม
เบิด
อิจฉา
มึงบ่อยากจะบอกกว่ามึงนอนห้อง
เนาะ
เจ้านอนผู้เดียวบ่ข้างนอกนี่อย่าว่า
อืม
ไม่ใช่ปอแล้วบ่อยากนอนในห้องแล้วพี่น้องแล้วว่าห้องดูดวิญญาณแล้วว่า
มันนอนแซ่บโพด
มันมาเตือนมา
มันบ่ตื่นแล้วก็แบบว่า
โอ้ยมื้ออื่นก็บ่ได้เฝ้าตัวแม่
บ่ฟ้าวก็คือเก่าแล้วก็แบบบัดนี้นอนคนหลายจั่งซี้ บ่เป็นตาอยู่
บางทีเรามีงานได้ยังมาสองเทื่อลูกค้าลูกหยัง
แม่น
อืม
มันบ่เป็นตาอยู่นอนหลายคน บ่ว่านอนบ่ได้นอนได้อยู่แต่ว่า ก็ มันบ่ส่วง
อืม
มันก็มื้อนั้น มื้อนั้นแบบตกใจแรงแบบว่าตั้งนาฬิกาปลุกตีห้า ตัวเล็กนอนท่านางนางปลุกแล้วฉันก็บ่ตื่นเป็นหยังฉันคือสิบ่ตื่นนั่นน่ะเพราะว่าปกติอยู่ร้านจั่งซี้ปึ้งปังโลดเดะฮอดเวลานั้น
อืม
มื้อนั้นเอ้าตื่นขึ้นมาตีห้าสี่สิบนัดแพรวพราวแต่งหน้าตีห้าครึ่งพี่น้อง
อืม
มื้อใดก็เฮือเฮาไปไสก็เฮือ
หลายฟ้าวตะลึมตุมตำ ก็เลยแบบอุ๊ย
ถ่าย เอ็ม วี บ่วะ
อืมให้เอ็มวี
แม่นแฮ่งออกต้องออกแต่เช้าจั่งซี้นะก็เลยบ่โอเค
ให้ยังอ้ายไอ้รูปรอ
บ่ถามหรอกหายังก็ตาอาบน้ำ เอากระเทือกโผล่ของน้ำเนาะ
ก็ถ้าสิบลึมบึมฮึมก็บอกเขาเจ้าออกมาข้างนอกก่อนก็ได้เด้อ
สูงโจบ่ได้
อืม
บ่บาปเนาะ
สูงอีโจบ่ได้
อันอยู่หน้าหมู่บ้านเรื่องแซ่บ
อืม
หน้าหมู่บ้านฟ้า
กูไปเป่าอีแม่อาทิตย์จะไปกินน่ะ
ครับ
โอ้ไอ้เช่นจะพอไปงานมือเลยตื่นมาก ก็ต้องลา
ไปงานอย่างมืออื่น
งานยี่สิบเจ็ด
เดินไปแค่พลาออกก็อยู่ตีทนล้าน
เพิ่นสิแตกเราที่เหมือนเพิ่นเมา
มืออื่นให้สิเมาเออวันที่หกนี่
ก็อยู่เมา
กูบ่ได้ไปงานกูไปกับเบี้ยวภาพ
สาธุ
บอดไปใส่
ก็งานวันที่หกกันเด็
คุณแล้วมาบอกมากินน้ำหมูแน่ กูอยากแต่มึงผูกคอตาย
อู้ยอีห่ามันนี่กูเมาอยู่เด้
ยิบได้กับบอด
ก่อนขึ้นหัน
เออใครอยู่ใครอยู่มันต้องสี่มันต้องจังสี่
บอดยิบได้ก่อน
ยี่ยี่หก
อย่าไปหาเนี่ยเขาต้องเป็นกะหรี่เอาแม่น ว้าย
ไปซื้อไปซื้อเลย
ไอโฟนมาเนี่ย
อืม อุ้ยอิ่ม
มันไปสิฮะ
เอฟซี เอฟซีมาหา
ถ่ายโหลดถ่ายหลายๆโหลดคนเบิ่งบ่ถึงหมื่นดอก
แม่แม่อัน
คน ตัวใหญ่
อัน
ผู้หญิง
น้ำหอมอัน น้ำหอมมาดามฟินนั่นมันจากบาท
ทำดูสิ
มันแพงบ่ของแท้
อัน
ท้องแท้บ่ขั้นซื้อเป็นเซตบ่
พันเก้า
นวด ไม่ปอใส่แน่
พันเก้าบ่
เขาเป็นเซตพันเจ้าสามขวดซื้อแถมสบู่
ไปแล้วพี่น้องเขาจะเขาไปนอนกันแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้กะว่าสิชี้แจงประเด็นดราม่ากับข้านเบ้าให้มันจบไปซะศูนย์ เออ
ปล่อยวางแม่ปอสอนไว้
ปล่อยวางหลายเลียงหลายเล่าเขาเรียนอยู่กันยุ่งเชื่อไม่ที่กันยากน้ำเขาเออแบ่งพันหอดบ่ได้โลนจากกระเป๋า เอ้ย ศูนย์จำนี่แหละให้มูเจ้าไปเบิ่งเอา <laughs> นะคะแต่นี้ที่ที่นอนของแม่ปอนะคะแม่ปอนอนข้างนอก เพราะว่าเรานอนในห้องบ่ได้พี่น้องเราย่านห้องดูดวิญญาณเพราะว่ามันนอนแสบอืม
บ่ตื่น
ถ้าเบิ่งห้องดูดวิญญาณกัน มันมันมืดอีดีได้พี่น้อง นี่นะคะ ห้องดูดวิญญาณนะคะ น้องโจ
ดีครับ
น้องโจ นอนอยู่ใต้ตีนข่อย <laughs> อันนั้นที่นอนขององค์หญิงนะคะ เป็ดน้อยน่ารักฟุ้งฟริ้งมุงมิ่ง อันนี้ แต่ที่นอนของนุชซี่ อันนี้ ของข่อยนอนหนีปักผู้ใดนี่โจ ปักนุชซี่บ่
แน่นอนครับ
อันนี้ที่นอนของแคทมี่ยังไม่มีหมอนเลยว่ะ เอาฉันก็บอกหมอนออกมาแต่ฉันนอนใส่บัดดีหมอน เออ นะคะ อันนี้ห้องดูดวิญญาณนะคะ ถ้าปิดไฟแล้วมันก็จะมืดใช่ไหม เออ เนาะ <laughs> ปิดไฟก็จะมืดตอนนอนอีห้าบัดที
ที่เป็นเครื่องสีเบิร์ด
ไม่อันนี้ ห้าจี หนู
นุชซี่
แบดแบดแบด
นุช ทำอะไร
ฮัลโหลจ้า
อะรถ อะไร
อาบน้ำ
ใส่ละก็
แก้แจ้งก่อย
นุชไฟใหม่ นุชเสียบน้ำพี่น้องค่ะ อันนี้ส่วนส่วนนี้เป็นห้องห้องของบอสนะคะ นอนไปแล้วค่ะ กินโจ๊กไปแล้วแล้วก็นอนหลับไปแล้วนะคะ อืม นอนก่อนเด้อจ้าตัวเล็กอาบน้ำบ่
อาบค่ะ
แคนมี่ไม่อาบนะคะแคนมี่จะล้างหน้าแล้วก็นอนเลยโอเคปะ
โอ้ยเป็นตะกุยเนาะ
อืม เพราะว่าเราสวยอยู่แล้วเรานอนคนเดียวไงเราไม่ได้มีใครจกไง เราไม่ได้มีนิ้วที่ไหนมาจกไง
ส่วนพอส่วนของนอนบ้อง
อืมแม่ปอกัดโสดได้มันนี่โสดบ่
บ่สู้
อืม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 
แต่ว่านอนคนละห้องซื่อ
น้อย นะคะโอเคนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้กะเป็นคลิปเกล็ดเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้องคะเรื่องจากเลิกงานแล้วเราก็กินข้าวอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะคะกินหยังก็กินไม่หยังก็กินไปนะคะพรุ่งนี้ประมาณเที่ยงเราสิได้เดินทาง
โอ้ยมัน
แม่ต้องไปลบแน่อันนั้น
ไปกรุงเทพต่อนะจ๊ะ
ไอ้ข้าว
ไปงานกันต่อนะคะโอเคนะคะวันนี้
แม่
เป็นแล้วจะลบ
นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์รัก เอฟ ซี ทุกคนนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แคทมี่ด้วยนะคะเขามาเบิ่งวิวเดียวก็ดีใจแล้วพี่น้องขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ลบเหมือนกับลบทั้ง